เนี่ยรีวิวเป็นไงฮะรีวิวพีพีบิวกิ้นเนี่ยมันชอบแกล้งผม ถ้าผมเจอมานะ ผมจะกระโดดถีบขาคู่เลยแล้วก็จับมัน ห้อย ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องทำไม ใช่บิวกิ้นโทรมาครับโทรมาแบบมากวน มันโทรมาก็หัวเราะใหญ่เลยแบบหัวเราะแบบมันอะ get ป่ะ อย่างเงี้ยมันมา เฮ้ยมันมาจริง ขอเพลงที่ชอบที่สุดในช่วงนี้โอ้ยพูดถึงเรื่องนี้นี่ You Are My Everything ถึงจะออกมาสักพักแล้วแต่ว่ามันเป็นเพลงที่อวตารไม่ใช่อวตาร ที่มันอยู่แบบยืนยาวยั่งยืนเขาเรียกว่า อมตะ อมตะมันคือเพลงอมตะ ใช่ไหมใช่ อมตะ มันคือเป็นเพลงอมตะนะครับเพลง You Are My Everything ก็ถ้าเขาอยากมาไลฟ์กับผมเดี๋ยวเขาว่าคงร้องให้ฟังแหละ ไม่มีเพื่อน แล้วผมจะอินไว้คนได้ไหม เฮ้ยได้นี่บิวกิ้นพุทธิพงศ์ waiting for บิวกิ้น อ้าว บิวกิ้นมัน decline น่ะ บิวกิ้นมันทัวร์ป่วยกันนะครับ ใครก็ได้จัดการมันทีไม่ยอมเข้ามา ชวนพีพีกันพีพี พุทธิพงศ์อาสาราธานาคุณ ไม่มีคนอยากไลฟ์กับผมเลย ผมกำลัง waiting for บิวกิ้นอยู่ ใช่บิวกิ้นมันไม่ยอมมาไลฟ์ด้วยมันโทรมาฮะ เจอมันน่าจะดึงหนวดมันให้เละเลย เมาบิวกิ้นหน่อย บิวกิ้นเหรอ บิวกิ้นมันเป็นคนอย่างนี้แหละ มันทำอะไรไม่ค่อยได้เรื่องอะไรอ่ะมันเป็นคนแบบ อ้อแอะ เราสไตล์ที่บิวกิ้นได้ฟังแล้วโอ้ โดนโดนโดนชอบชอบ เมาพีพีหน่อย พีเป็นเด็กน่ารักพีพีเรียบร้อย แบบเจอทีไรนั่งพับเพียบตลอดอะ ยกมือไหว้นี่คือแบบถ้าหัวไม่ถึงปลายนิ้วชี้นี่คือไม่ไหว้หรอกไม่เขาไม่เคยไหว้อย่างนั้นเลย ทำไมถึงสนิทกับบิวกินคะ คือจริงๆผมอะนะ พูดว่าอะไรดีอะ ไม่รู้เหมือนกันอะคือมันเข้า เหมือนจะเข้ามาพร้อมๆกันเนาะผมกับบิวกินแล้วก็พีพีด้วย3คน เหมือนจะแบบแค่เข้านาดาวมาพร้อมๆแล้วก็แบบ เหมือนงานแรกๆก็มีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเจอกันบ่อย แล้วก็ บิวกินแล้วก็ติดผมด้วยแหละเรื่องของเรื่องอ่ะบิวกินแบบ ตื้อตลอดเลยปอนจะไปไหนอ่ะทำไมไม่ชวนกินข้าวเลยอย่างงู้อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ตามลงมาแบบเท่ๆเท่ๆแบบบอกแบบ มา กับพี่มา อะไรอย่างงี้ บิวกินร้องไห้แบบอุ้ยอย่าพูดถึงเลย ร้องไห้บ่อยมาก บ่อยแบบบ่อยอะ รู้เหมือนกันว่าแบบ คือแบบ น้ำตาไว้แจกฟรีหรออะไร กินมันน่ากลับไปหลับแล้วบิวกินวันๆไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ครับ วันๆก็มีแต่กินแล้วก็นอน แล้วก็ ไม่มีเลยละไม่มีอะไรละ เล่าวีรกรรมพีพีหน่อยค่ะ ไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรพีพีเขาเป็นคนตรงไปตรงมา แบบ ไม่รู้ดิเขาก็ดูเรียบร้อยนะ ดูเรียบร้อย ดู เผาบิวกินเอ้ยยังไม่ได้เผาบิวกินเลยนะ แต่แบบ มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ แบบ ทำไมพี่สกายต้องมาด่าผมด้วยอ่ะ ไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะคือแบบ เนาะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดู YouTube ได้นะ พีพีโดนสกายด่า พี่ปอนได้เล่น PKPP The Series ไม่ค่ะไม่ได้เล่น รอติดตามนะครับเป็นอะไรที่พี่ก็ลองติดตามเหมือนกัน น่าจะน่ารักอยู่ พี่เคยทำบิวกินร้องไห้ไหม เฮ้ยเคยปะ ไม่เคยอ่ะเราไม่เคยทำบิวกินร้องไห้นะ เราเป็นเพื่อนที่ดีขนาดไหนเนี่ย เคยปะ ไม่เคยเราไม่เคยทำบิวกินร้องไห้เลย เราจะเป็นคนปลอบบิวกินตลอดแบบบิวกินแบบโอ๊ย เสียใจอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยมึง มันโอเคเว้ยนี่แหละชีวิต นี่แหละชีวิต แล้วก็แบบ แท็กกันแบบ yeah แล้วบิวกินก็ ขอบคุณมากเลยนะเว้ยนายอ่ะเราจะไม่ลืมเรื่องนี้เลย พี่สกายเลยสกายเนี่ยทำบิวกิ้นร้องไห้บ่อยมาก ระดับความสนิทกับพี่พีพีบิวกิ้น มันวัดด้วยอะไรอ่ะ วัดด้วยอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แซบบิวกิ้นกินโอ้โห มันทำไงวะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าย พี่พาอินกับพี่บิวกิ้นหน่อยดีเวลาที่แกซื้อ ขอโทษ บิวกิ้นมันซีจนแบบ มันทำอะไรมันก็แบบ สนุกไปหมดแล้วอะ เออ เออ อยากให้พี่สลับ character กับพี่บิวกิ้นจัง แล้วก็เดี๋ยวพี่ไว้หนวดกันนะ บิวกิ้นตอนนี้ไว้หนวดปะไม่ได้เจอนาน ต้องไว้หนวด